ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่
ชุมชนลำต้นกล้วย
ลำต้นกล้วยค่ะ
ลำต้นกล้วยนี่มันอยู่แถวไหนนะพี่
อยู่ใกล้ๆกับวัด
เจียระดับเนี่ยอยู่ตรงนู้นวัด
อ๋
เออก็
เจียระดับ
อวัดเจระดับ
แถวๆใกล้ๆอชมเรา
ใช
ใช่อยู่หน่องจอกนั่นเอง
อ่าแถวๆลำผักชีอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะ
เนาะ แต่ว่าชุมชนนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าเขาเป็นชุมชนชาวมุสลิม
อ่ามุสลิม
อืม
อ่าจ้ะ
อ่า
แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันที่ชุมชนนี้เนี่ย
อ้าวก็เพราะว่ารู้จักโต๊ะมะ
โตมะ
คือน้องมะเออ่ะมะเอรักควายเนี่ยแนะนำมาบอกว่าเนี่ยอยู่ข้างบ้านน้องมะเอเนี่ย
อ่า
บอกว่าโต๊ะมะทำอาหารอร่อยมาก
อ๋อ
มีขนมด้วยนะ ขนม
เออ
ท้องถิ่นมั่งอาหารพื้นเมืองมั่งเออ
นั่นไง นั่นไง
เราก็เลยต้องมาดู
เดี๋ยววันนี้
ใช
อ่า
หลัง่จากที่เราแอบชิมไปแล้วใช่ไหมจากที่ไปเอไปพามาให้เราชิม อ่ะเดี๋ยวนี้เรา
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไป
อ่าเดี๋ยวไปดู
ป่ะ
นี่สำคัญ
กันเลยค่ะ
อากาศเย็นมากเลยเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวที่ขอบ้านเก้าอี้
โตมาใช่ไหมคะโตมาค่ะ
สวัสดีค่ะ
โตมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โต๊ะมากำลังกวาดบ้าน
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็มาเจอมะแล้ว
เจอมาแล้ว
โตมาแล้ว
ใช่ไหมคะอ่าเจ้าของบ้านแล้วก็เจ้าของเจ้าของสูตรขนมสูตรอาหารอ่าที่เราตามหากันใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ใช่ใช่แล้ว
อ่า
มามามีขนมเยอะแยะเลยก็ที่เรารู้นะมีขนมเหนียวต้มแดงซาลาแปงแซะ
อ่
ใช่
มีอะไรอีกคะมา
า
ดาดา
มีขนมอะไรอีกดาดา แล้วมีอะไรอีกคะ
มีเยอะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
อ่าข้าวเหนียว
แดง
เออ
แดงนะคะ
อุ้ยแล้วเมื่อกี้ชิมแยมก็อร่อยอีกนะ
ใช่แยม
ใช่
อร่อยแยมของม้าเนี่ย
มะดัน
ค่ะ
แยมกับแยม
แยม
สับปะรด
แยมสับปะรดแยมมะดัน
สับปะรดแยมมะดัน อ่า
ปกติเอ่อเอ่อโต๊ะโต๊ะม้าทำขนมขายด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขนมขนมเหนียวเนี่ยเหรอคะ
ขนมเหนียวขนมต้ม
ขนมเหนียวขนมต้ม
ขนมต้ม
ขนมถั่วแป
ทุแป
ขนมถั่วแปบ
ดาดาด้วยไหมคะดาดาขายไหม
ดาดาไม่เคยทำขาย
ดาดาเป็นสำหรับครอบครัว
ฝีมือ อ่าเป็น
แต่ว่าเดี๋ยวม้าจะมาเผยสูตรที่ทำให้ลูกๆหลานๆและครอบครัวทาน ก็คือขนมดาดาของอิสลาม
ค่ะ อ่า
เนาะ แล้วก็แอบเผยสูตรขนมเหนียวแล้วก็ขนมต้มที่ทำขายให้พวกเราได้รู้อีกเนาะ
มีมี
ค่ะ
ขนม
เคล็ดลับด้วยนะ
ขนมด้วง
เออ
อ่า
ขนม
อ่
มีขนมด้
ด้วง
า มีมีเคล็ดลับด้วย
วง
อืม
แล้วก็มีอาหารคาวให้เรากินด้วย เพราะว่าเรามาในใกล้เที่ยงมากเลยตัวเองใช่ป่ะ
ใช่
อืม
ใช่
มาก็จะทำ
เคย เคยกินแกงเหลืองไหม
แกงเหลืองแบบใต้
แกงเหลือง
ของใต้เคย
เหรอะคะ
ไม่เคยกินแบบใต้แบบแกงเหลือง
แบบไหนคะ
แกงโรตีข้าวเหนียวไข่
อ๋อกินโรตี
อ๋อไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยกิน
ไม่เคย
เป็นไก่เหรอคะ
ไก่ก็ได้ปลาก็ได้
อ๋อเดี๋ยววันหลังวันหลังนะจะ
ส่วน
ค่ะ
มา
มากส่วนมากจะแกงกินกันเนี่ยเฉพาะโอโอตี
อืม ค่ะ
อ๋อค่ะโอ้เรา
อืม มันเป็นเป็นมันแบบเครื่องแกงกะหรี่
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อเคยกินแต่แกงคืออ๋อเหมือนแกงกะหรี่
อ๋ออ๋อ โอ้เรากินแล้วก็จิ้มขนมปังกิน
เออขนมปังก็ได้โรตีก็ได้
หรือโรตี
อ๋ออ๋อ
อืม
มันก็กินเวลา ไม่ได้กินงั้นแหละ
โหพูดถึงโรตี
แต่วันนี้ เออ เดี๋ยววันหลัง
อยากทำแป้ง
เนาะ แต่วันนี้เราจะมา
แต่โรตีโต๊ะทำไม่เป็น
เออ
โต๊ะทำไม่เป็นโรตี
แต่วันนี้ของคาวเราจะเป็นอะไรนะก็แปลกนะของคาวอ่ะ
ของแปลก
เออ
ของแปลก
ของแปลกแต่ว่าชื่อคล้ายเออต้องมีแบบเขาเรียกคล้ายๆกับในชุมชนนี้ก็ชุมชนนี้เขาเรียกว่าลำต้น
คือแกง
กล้วย
กล้วย
กล้วยใช่ไหม
เออต้องมี
เออ
คะ
กล้วยเยอะแน่ๆเลยเมื่อก่อนใช่ไหมคะโต๊ะ
อ่า
อ่า
ใช่
อ่ะแล้วเราจะทำเราจะกินแกนกล้วยกันเหรอ หรืออะไรลำต้นกล้วย
เฮ้ยใช่แกงกล้วยแต่ว่าเป็น
ไส้กล้วยหรืออะไร
เป็นอะไรคะเป็นกล้วยดิบ
กล้วยดิบ
กล้วยดิบ
เออเป็นกล้วยดิบนะคะก็คือแกงกล้วยดิบใส่ใส่อะไรคะมะ
แล้วใส่ไก่
ใส่ไก
กล้วยดิบ่ใส่ไก
บ้านด้วยนะใส่ไก่บ้าน
่
ไก่บ้านจะ
ค่ะ
นะคะ
อร่อยไง
อื
มันจะอร่อยกว่า
ถ้าไก่ตลาดมันจะกินอีกแบบนึง
ม
อืม
อืมอืม
เริ่มอยากจะกินแล้ว
อยากรู้
โตมาพร้อมเข้าครัวกับพวกเรายังคะเอ้ย เริ่มหิวแล้ว
กินได้อีกรอบนะ
เอ
อ่า
อ ไปกินได้อีกรอบนึงทีนี้ทำด้วยกินได้
ข้าวยังมีไม่ใช่เหรอ
ยังมีค่ะยังมี
ข้าวยังมีกินได้อีกรอบนะ
เดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันนะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเข้าครัวกับโต๊ะกันค่ะ
จะใช้สองมือมากกว่าโต๊ะ
มือเดียวแหละ
มือเดียว
สองมือก็เปื้อนเยอะ
เปื้อนเยอะ
อันนี้
เค็ม
ปกติเอ่อโต๊ะโต๊ะทำกับข้าวเนี่ยคือ มันเหมือนงานมือตั้งแต่ต้นเลยนะ คือคือเดี๋ยวนี้คือแม่ครัวก็ซื้อกะทิกล่องกันแล้วไงคะ
ไม่ซื้อที่กล่องลูกไม่กินกัน
อืม
โอ้มัน
อ๋อ
ที่นี่ไม่มีใครกินที่กล่อง
มันไม่อร่อยเลยใช่ไหมคะ
มันไม่อร่อย
อ๋อ
ลูกๆไม่กินกันถึงได้ซื้อ
เอาโบราณดี
คือ
มะพร้าวไว้ไงทำ
อีก
กินเอง
อีกทีเองอีกทีหนึ่งอ่ะมันก็เหมือนว่า มันไม่ได้มาจากความรักนะคะพี่ปุ๊ก
ไม่เอากับข้าวซื้อมันแบบไงอ่ะมัน
เออพอทำเนี่ย คือมันใส่ทั้งความใส่ใจ
ใจเออ
เออดี
มันใส่ชูรสกันเยอะด้วย
อ๋อใช่บางที
เออ
กับข้าวซื้ออ่ะ
เราไม่รู้ว่าเขาผสมอะไรนะคะคุณคุณโต๊ะ
ใช่ เดี๋ยวนี้มาทำกินกันเอง
อาจจะหลุดคุณป้าคุณโต๊ะเดี๋ยว
เออ น้ำเนี่ยก็น้ำอุ่นนะ แล้วเมื่อกี้โต๊ะก็ตั้งหม้อ
อ่า
ตั้งหัวน้ำร้อน
ทำน้ำร้อนเองไม่ได้ใช้เครื่อง
คือก่อน ก่อนจะไปถึงอันนี้เนาะคืออันเนี้ยขูดเองนะคะมะพร้าวเนี่ยขูดเอง
แล้วเราก็
แล้วก็ขูดเองด้วยด้วยอันโต๊ะโต๊ะโต๊ะกระต่ายเปล่าอันนี้คือกระต่ายนั่ง
กระต่ายนั่ง
ไม่รู้ว่า เคยนั่งกันไหมอ่า
เคยค่ะ
เราเคยนั่งตอนเด็ก
เคยนั่งแต่ว่าไม่รู้ขี่เป็นหรือเปล่า
ๆ เราเคยนั่งตอนเด็กๆ ตอนเด็กๆ เราก็จะนั่งแบบนี้ แล้วเราก็จุ๊บจุ๊บจุ๊บใช่ป่ะ มองเห็นไหมคะ
เห็น
แต่ว่า แต่อันเนี้ยโต๊ะไม่ได้ใช้ใช้อันนี้เนาะ
โตใช้อันนู้น
โต๊ะใช้ นี่
ซาร่ามาช่วย
วิธีตัวก่อน
คุณยายหรือคุณย่า
เอาอยู่
อันนี้เป็นเครื่องขูดมะพร้าว
อ้าวเอามาที่ไหนเนี่ย
สมัยใหม่
อันนี้สมัยใหม่แล้วแต่ว่าที่ชอบมากเลยเฮ้ยทำไมมันเล็กขนาดนี้
ใช่ใช่
ไม่คือเรา
มันเหมาะกับ
แบบครัวเรือน
ทำอย่างเล็กก็ได้
ครัวเรือนเนาะ
ใช่ ปุ๊กว่ามันเหมาะกับครัวเรือนปุ๊กก็ยังไม่รู้ว่านี่ไปเอามาจากไหนนะ
เออ eco village เงี้ยน่านะ
สงสัยต้องมีแล้ว
มีเขามีทำ
แบบหมู่บ้าน
เขามีทำขายที่ตลาดน่ะ
เป็นแบบ สแตนเลสดีด้วยไม่ต้องไม่มี
ใช่ค่ะ
อุ้ยนี่ตั้งหลายสิบปี
สีสัน
เออ
แล้วมึงแต่มาเขายังอยู่
อู้หลายสิบปีแล้วเหรอเราไม่เคยเห็นเลย
อันนี้อันนี้ อันนี้บ่ง
หลายสิบปีเป็นสิบปีไปแล้วมั้ง
ไหนเนี่ยเหรอ
โต๊ะ
อืม
อันนี้บ่งบอกถึง
กว่าละ
สิบกว่าแล้วตั้งแต่แม่เขายังอยู่แม่เขาเสียไปเป็นสิบปีแล้ว
โอ้ โต๊ะคะเนี่ย พอยัง
บ่งบอกถึงอะไรรู้เปล่า
เนี่ยอยู่แม่เขาก็ทำของโบราณนี่แหละใช่
บ่งบอกถึงว่าบ้านเนี้ย คือเป็นบ้านทำอาหารแบบตัวจริงอะ
ใช่
ทำกับข้าวกินเองทุก
คือ ถ้า
ทำกับข้าวทาน
วัน
แบบว่า
เอง
คือตัวจริงว่าคือฉันจะต้องขันเองทำเอง
อืม
ทุกอย่างเหมือนชีวิตเราสมัย ตอนเราเด็กๆเนาะปู่ย่าตายายเราก็อย่างนั้นอยู่เนาะบุ๊กจำได้เรานั่ง
ใช่
ถามว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ขูดมะพร้าวนะ
ใช่
ทำกินก็ไม่เป็นแล้ว
ใช่ แล้วอันเนี้ยมันก็ได้แบบ วิถีที่เป็นความใกล้ชิดกันในครอบครัวด้วยเนาะ
ก็เนี่ย เป็นวันมากก็ก็แก๊กก็แก๊กอยู่นี่แหละเดี๋ยวได้เวลาทำกับข้าวก็
สึ เออ
แป๊บเดียวก็ทำอีกแล้วใช
สามมื้อก็แป๊บเวลาเดียว
่
ซึ่งวันนี้เราเลยก็จะมาแอบ
ใช้เตาถ่านเตาแก๊สก็
ขอสูตร
ฮะ
อันนี้ก็คือพา
ใช้ทำแกงเตาถ่านเตาแก๊สเดี๋ยวติดให้
ขอสูตร
ไม่รู้เตาแก๊สกับเตาถ่านก็มี
นอกจากเราจะพามาแบบว่ามาดู
วิถี
เอ่อโต๊ะเอ่อโต๊ะทำอาหารแล้วก็อาจจะเป็นแนววิถีของของชุมชนแถวนี้นะคะ แล้วเราก็จะชิมด้วย ไม่ทำธรรมดา
เมนูอะไรนะคะโต๊ะไก่
ไก่ เป็นไก่ เป็นไก่พื้นบ้าน
ไก่บ้านแกงกล้วย
ไก่บ้าน
เป็นไก่พื้นบ้าน
อ่าดู
ไก่พื้น
ใส่
วัตถุดิบ
บ้าน
กล้วย
อ่าไก่บ้านแกงกล้วยดิบ
ไก่กล้วยดิบ
ใส่กล้วยดิบ
อ่า
ครับ
ไม่เคยกิน ไม่เคยได้ยินมาก่อนด้วยซ้ำ
อ่า
เอ๊ะเวลาเขามาอยู่เนี่ยเขา
นี่ค่ะคือกล้วยดิบ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ที่นี่จะที่นี่จะมีแกงเผ็ดแล้วก็แกงปลาไหล
อ๋อ โอ
ตัดกล้วย้ดิบ
อืมใส่กล้วยดิบกล้วยดิบอันนี้โต๊ะหั่นไปแล้ว คือเอากล้วยดิบไปต้มก่อน แล้วโต๊ะก็มาหั่นเป็น
ใช่ไหมคะโต๊ะ
จะ
ชิ้นๆค่ะ
เอามาต้ม
ค่ะ มาต้มให้สุกก่อนเขาบอกว่ากล้วย
ถ้าต้มแล้วมันจะไม่ค่อยมียางถ้าแกงดิบๆแล้วยางมันจะเยอะ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อค่ะค่ะ
หนูขออนุญาตชิมนะคะว่ามันเป็นยังไง
คือจริงๆแล้วอะกล้วยดิบต้มเนี่ย
มันสุกแล้ว
มีประโยชน์มากเลยนะพาวี
อืม
กล้วยดิบต้มเนี่ย
มันสุกแล้ว
โต๊ะบอกด้วยว่าตอนโต๊ะต้ม
เขาบอกมีประโยชน์กว่า
ตอนโต๊ะต้มโต๊ะใส่อะไรลงไปด้วย
กิน
ใส่เกลือ
อ๋อใส่เกลือหน่อยนึงด้วย
เกลือหน่อย เค็มไหม ไม่เค็มหรอก
อืมเค็มเบาๆเค็มเบา
ไม่ถึงไม่ถึงค่ะไม่ไม่เค็มไม่มีฝาดเลยอ่ะ
เพราะว่าไก่น้อย
ๆเห็นไหมคะ
เอาไปล้างมาแล้วมันก็ไม่เค็ม
เค็มเบาๆแล้วก็ชิมแล้วเหมือนเราเคี้ยวมันอ่ะ
ก็คือตอนต้มอ่ะใส่น้ำใส่เกลือไปนิดหน่อย
อืม
จ้ะ
แล้วก็ต้มทั้งลูกไปเลยหรือหั่นก่อนต้มคะ
จ้ะ
ต้องต้องทั้งเปลือก
ต้มต้มหั่นเป็นลูกไปเลยแล้วก็มา
อ๋อทั้งเปลือก
สุกอืม แล้วก็มาปอก
มาปอกแล้วโบ๊ทล้างตอนไหนอะ หั่นแล้วล้างหรือล้างก่อนหั่น
อ่ะ เอาไปปอกแล้วก็ล้างแล้วก็มาหั่น
อ๋อ ต้มทั้งเปลือกก่อนนะทุกคนใส่เกลือนิดนึงอ๋อ
เพราะว่าช่วงโควิด
อ๋ออันนี้เป็นภาษาอะไรคะ
ภาษา
คือว่าการคั้นกะทิอะมันดีอีกอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าตอนนี้คือมือนุ่ม
ขอโทษใช่
และชุ่มชื้น
รู้เปล่าคนโบราณอ่ะเขาเอาน้ำกะทิอ่ะเวลาหน้าหนาวมาทาผิวเลยนะ
มาก เออ เออ
อ่า
เนี่ยนุ่มและชุ่มชื้นมากเลยดูดิอีกข้างหนึ่งแห้งเลยข้างนี้
เอาอิจฉาไม่ได้คั้น
อ่ะ นี่เดี๋ยวตำเนี่ย <laughs> เผ็ดร้อน
มาได้เผ็ดร้อนแท้อ่ะอันนี้โต๊ะจะทำอะไรคะ
นะ
ก็ตำพริกแกง
อืม
อันเนี้ยอันนี้คือมีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
อ๋อ
พริกแห้ง
ก็ พริกแห้งตะไคร้
พริกขี้หนู
พริกแห้งตะไคร้
ตะไคร้แล้วก็ผิวมะกรูด
ผิวมะกรูด
อืมผิวมะกรูด
แล้วก็ข่าลูกผักชี
อ่าลูกผักชี
ค่ะลูกผักชี
หอมแดงไม่ใส่
หอมกระเทียม
หอมกระเทียม
หอมกระเทียมอืมอันนี้คือพอเราได้ตัวเครื่องแกงแล้ว โต๊ะยังแบบมามาเพิ่ม
ความแซ่บมันมันมันจะเผ็ดไม่เหมือนกันนะเอออันนี้มันได้ความหอมอันนั้นก็จะเพิ่มแซ่บ
เออความหอม อืม คืออันนี้เป็นพริกขี้หนู
พริกขี้หนูมันหอม
ร้อนแรงนิดนึง
พริกขี้หนูมันหอมโต๊ะบอก แต่ว่าอันที่ทำเครื่องแกงมันเป็นพริกแห้ง
พริกแห้ง
นะมันไม่ได้มีพริกขี้หนูเราก็เอามาเติมเพื่อทำให้เครื่องแกงมันหอมขึ้น
แล้วก็แซ่บมันจะแซ่บร้อนๆอีกนิดนึง
ใส่เพิ่มแค่พริกใช่ไหมคะมีเติมอะไรอีกไหมคะโต๊ะ
นะ
หมายถึงใส่พริกแล้วไม่มีใส่อะไรอีกไหมคะ
เอาไม่ใส่
เอาใส่แค่พริกเนาะ
ไปผัดกับกะทิ
ในขณะที่เรานั่งมาเขียนตรงนี้ว่าระวัง
มาเขียนตรงนี้เด็ก
ไม่เป็นไร
มาโต๊ะหนูทำให้
ไปเขียนในห้องอะเดี๋ยวไป
หนูโขกให้
แต่นุ่นมา
ระวังมันจะกระเด็น
นี่ติดเนาะติดเนาะ
จะกระเด็นเข้าตา
ให้หนูฝึก
เด็กมานั่งนี่เด็กนั่ง
โอ้ยฝึกเอาแหลกไหมคะ
มาตาหน้ามาหาไพ่มา
ไม่แหลกก็ได้
เออ
ทำให้แหลกก็แซ่บ
เก้าอี้ตัวนั้นไปไหนอะ
พี่ปุ๊กนี้หน่อยเดี๋ยวเขารู้ว่าสาวบ้านนี้
เออ
ลูกสาวบ้านนี้
อ่ะก็ยังสาวอีกเหรอวะ
เขาฟังเสียงเขาฟังเสียงตาม
เออ เออ
เออ
อย่างงี้นะใช่ใช่
เดี๋ยว จะหาว่าไม่มีแหง
เออ เดี๋ยวจะบอกเฮ้ยลูกสาวบ้านนี้เออ
ต้องการเผ็ดไหม
ถ้าเมื่อยเปลี่ยนตัวได้นะ มีคิวรออยู่
มีมือ
อันนี้ไก่เหนียวเหรอ
ไก่บ้านด้วย
ไก่
ไก่
ใช่ไหมคะ
บ้าน
บ้าน
ไม่เหนียวอ่ะไก่เนี่ยไก่อ่อน
คือโตก็จะไม่ซื้อไก่ตามตลาด
อืม
ค่ะ โตเขาจะ
ไก่เนี่ยมันกินอร่อยกว่าหอม
ค่ะ
อืม
โตสับเลยเป็นชิ้นละเอียดเล็กๆกริบมากเลย
ไม่ กินไม่โตหรอก
ก็คือเราสับทั้งกระดูกใช้เครื่องในด้วย ใช่ไหมคะโต๊ะใช้หมดเลยทั้งตัว
จ้ะเอาหมดเลยเนี่ย
โอ้โห
เอาหมดเลยตัวหนึ่ง
เออ ไม่มีไข่เล็ก ๆ ด้วย
ไก่เพิ่งจะตั้งไข่
แล้วมันตัวเมียใช่ไหมคะที่เรามา
จ้ะ ตัวเมีย
ส่วนมาก
นี่มีไข่
ว่ามากินตอน
ข้าวอุ่นน้ำอย่าใช้คำว่าบ่อยค่ะอุ่นข้าวอุ่นน้ำดีกว่า
อ๋อแฟนประจำ
ต้องให้เดือดก่อนไหมคะ
เดือดให้เดือดให้เดือด
เอ่อโต๊ะเขาจะรอให้กะทิเดือดก่อนนะคะ
เราไม่ต้องปิดฝาใช่ไหมคะ
ปิดฝาเดี๋ยวล้น
โอ้เดี๋ยวมันเดือดเราไม่เห็น
เดี๋ยวเดือดมองไม่เห็นเดี๋ยวล้น
อืมอืมเราคนเมืองนะเราซื้อกะทิกล่องเนี่ย คือเขาก็จะพูดว่า
อืม มันไม่มี
เนี่ยมันสวยมันไม่มีไอเศษเปลือกเขาใช้คำว่าไอเศษเปลือกกะลาเนี่ย
อืม
แต่จริงๆแล้วมันอร่อย
อร่อยตรงเปลือกเนี่ยแหละใช่ไหมก้น
ใช่
มันอร่อยนะคะ เราอย่านึกว่าโอ๊ยมันดูสกปรกกว่ามันไม่ใช่เออ
มีความหอม
มันเป็นธรรมชาติของมัน
ความมันจะอยู่ตรงนี้
มันมีความหอมความมัน
เออปลาร้าเป็นเป็นปลาร้าหมักแบบอิสลาม โดยที่ว่าเป็นปลาแล้วใช้เกลือไม่ใช้ข้าวคั่ว
เริ่มเดือดแล้วครับ
อืม
คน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 
อุ้ยอุ้ยพอพอพอ
ลูก
อืม
เอาลูก
เราก็จะได้แกงไก่มะม่วงดิบลาวา
โอ้โหเมนูใหม่
เมนูใหม่ เหมือนวันนั้นที่เราทำมาซาลาชายลาวา
เออ
อชมชอบทำลาวา
เผลอแป๊บเดียวพี่พาวี
เด็ดออกมาอย่างนี้
หลีไป
ลาเบียมันเรียนหนังสืออยู่สิ
เราจะเอา ละลายน้ำพริกแกงอ๋อเมื่อกี้แค่ต้มกะทิ แต่นี่จะละลายพริกแกง
ต้องผัดก่อนผัดให้หอม
ผัดให้หอม
อ่าคือเอากะทิออกไป แล้วก็ผักลงมา
แล้วก็พริกแกง
ผัดพริกแกงค่ะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาไอ้หัวหยอดใช่ไหมคะถ้าเกิดมันแห้งค่อยผัดพริก
อ๋อหัวแล้วหยอดสุดท้าย
หรือหรือ อ๋อเอาห่อตอนสุดท้ายแบบ
แล้วเขาจะไม่ต้มเดือดไงอืมแล้วให้มันแบบนี้
แบบกล้วยบวชชี ปกติเราใช้หัวผัดนะ
เออ อันนี้หนูทำไมทำไมโต๊ะต้องต้มกะทิก่อนต้มหาง
ใช้ เออ
เราไม่ได้แกงกะทิสดไง
อื
เออ
ถ้าแกงกะทิสดก็ไม่ต้องให้มันเดือด
ม หอมอะ
อื
หอม
ก็พริกก็ต้องผัดกับน้ำมัน
ม
อืม
อืม แต่นี้เราผัดกับ เอ่อผัดกับน้ำกะทิ
กะทิ อืม
ตอนนี้ใส่
นี่ไงมัน
ชอ แล้วหน้ามันใช่ไหมหัวหัว
เดี๋ยวตรงน้ำแกงก็เป็นน้
อืมทุกคนตั้งหน้าตั้งตาแล้วเลย
เอ๊ะนะเราเวลาแกงทีอะนะเขาบอกควานกินแต่เนื้อกล้วยเขาไม่กินหรอกไก่
หอมอะ เออเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็จะกินกล้วยเหมือนกัน
ใช่ หนูเนี่ยคนหนึ่ง
เขาควานกินแต่เนื้อกล้วย
เอออันนี้หวีดึงหรือ
เครือหนึ่งเครือเล็ก
อ๋อเครือเล็ก
สามหวีหวีละหกเจ็ดลูก
ำอ๋อหวีเล็ก
บ้านน้องสาวมันหักอยู่บอกเอเนี่ย แกไปขอเขาเถอะ
เออเนี่ยเนาะ
มันต้องอันนี้ใช่ไหม
คือเราไม่ต้องให้มันสูถ้าเกิดว่ากล้วยบางทีมันโดนลมโดนอะไรมัน
อันนี้กล้วยดิบ มันกล้วยดิบ เออเออ
ต้องเอาต้มทั้งเปลือกเหรอคะ
หักแล้วเราก็สามารถมาทำเมนูนี้ได้เนาะเออ
ใช่ใช่
ต้มมันทั้งเปลือกก่อนเหรอคะ
ดีจังเลย
อืม
แล้วค่อย
ต้มทั้งเปลือก
อ๋อ
แล้วก็เอามาปอกแล้วก็ล้าง
โอ้เติมเปลือกใส่เกลือนิดนึง
แล้วก็หั่นเมื่อเช้าเขาหิ้วมาโหมันตัดมาที่ยาวเป็นแขน
โต๊ะคะอย่างของแถวแถวเนี้ยค่ะกล้วยดิบอะเพราะว่าบางทีมันอาจจะ
หาสิ
ต้นมันอาจจะโค่นหักใช่ไหมคะนอกจากเรามาทำแบบนี้โต๊ะเอาไปทำอะไรได้อีกไหม
ได้อีก
ก็จะทำไงถ้าอ่อนมากก็ทิ้ง
แต่จริงๆก็สามารถที่นี่ก็ได้
กล้วยฉาบเขาดิบไหม
ฮะ
ฉาบ
ดิบ
ดิบเนาะ
แต่ว่ามันต้องแต่ง
มันเละอ่อนมากไป
มันอ่อนไป
มันอ่อน
มัน
มันสุกนิดนึง
ไป
ใช่
เออ
มันอ่อนไป
มันต้องแต่ง
นี่ก็
อันอันนี้มันอ่อนใช่ไหม
ตึง
อ่ามันอ่อน
เออ
ถ้ากล้วยฉาบต้องใช้กล้วยแก่
ถ้าถ้าทำกล้วยฉาบต้องให้มันแก่ให้มันหมดเหลี่ยม นี่มันยังไม่หมดเหลี่ยม
เออ
อ๋
เลย
เออดังนั้นเราก็มาทำแบบนี้ได้เนาะเออดีจังเลย
อ อ่า อ่า
เนี่ยแกงปลาแกงลูกชิ้นขูดก็ได้อร่อย
ภูมิปัญญาโบราณ อืม
อื
เออดีอะมี
ดีก็ใส่
ม
ประโยชน์ดีนะพี่ปุ๊ก
มะเขืออีก
แกงปลาแกงลูกชิ้นขูด
ใช่
คือพูดถึงอะ
อ่าลูกชิ้นปลากายนี่ใช่ไหม
พูดถึงอันเนี้ย
โอ้ยลูกชิ้นปลากุปลากายขูด
มันเป็นมัน
ใช่
อะอร่อย
มันเป็นเมนูหนึ่งในช่วงนี้เหมือนกันเนาะเพราะว่าอัน
แตกมันเนาะ
เออ
นี้มีแต่เครื่องเทศ
อร่อยกว่ามะเขืออีก
เนี่ยค่ะมันจะเป็น
ทั้งนั้นเลยเนาะแล้วอัน
อ๋อ
ริ้วๆมันจะเป็นริ้วๆค่ะเห็นไหม
นี้ก็ช่วยเรื่องกระเพาะกระเพาะอะไรด้วย
อืม
เห็นมันมันไหมคะ
เนาะดีมากเลย จริงๆแล้วเหมือนมันแก้อะไรเหมือนกันนะพี่ปุ๊ก
ใช่ใช่
เออ
ก็ก็เหมือนชาวใต้ของเราก็ใส่ขมิ้นแก้ท้อง
เออ เออ
เพราะกินเผ็ดไง
เออคนใต้เขาก็จะใส่ขมิ้น
ใช่เพราะว่าเขากินเผ็ดจัดเลยนะคะเขาก็รักษาท้องด้วยขม
จะออกเหลืองๆคนใต้ก็กินเผ็ดจัด
รักษาท้องด้วยขมิ้น
อืมมันของอินเดียเขาก็ใช้โยเกิร์ตนะหลังอาหารแล้วก็เออเพราะว่าทุกมื้ออะช่วย
รักษาท้อง อ๋อย่อยย่อย
ก็นี่ไงกล้วยดิบไงกล้วยดิบ
ย่อยด้วยแล้วก็ เออ
อืม
ก็ช่วยเรื่อง
ช่วยท้องเออ
อืมอืม
โรคกระเพาะ
อันเนี้ยของเราก็ใช้กล้วยดิบ
อืม
กล้วยดิบแบบแกง
โหดีจังเลยหลงรัก
มันมี
ได้หลาย
ภูมิปัญญา
ประมัน
อย่าง
ไทย
มีประโยชน์ด้วยนะกล้วยดิบอะมันไม่ใช่แค่
เออใช่ มันดีกว่าสุกอีกนะว่า
นู่นเขามาทีแรกแกงปลาไหลให้กิน
ทำหาม โอ
โอ้โ
้
กินใส่กล้วยดิบ
ห
แต่ฉันน่ะทำให้กินได้แต่ฉันไม่กิน
ได้กินปลาไหลใช่ไหมคะ
ก็ก่อนกินมาแจกก็
คือคือคือตอนแรกก็
อ๋อ
มาละ
ไม่กินเหมือนกันแหละ
แต่มันอร่อยก็เลยกินใช่ไหม
ไม่ใช่พอเราไปชิ้นหนึ่งเฮ้ยปลาไหลมันน้อยยังวะ
เราจะใส่ไก่ก่อน
ผัดไก่ให้สุก
พอเอ่อผัดด้วยกะทิจนแตกมันใช่ไหมคะโต๊ะ
จ้ะ
เราก็จะใส่ไก่
ถ้า
พอเลยนะ
เออเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดว่ามันแตกมันไม่ค่อยดีกะทิบางอย่างบางบางที่อะเนาะโตก็เราก็ใส่น้ำมัน
ค่ะ
ใส่น้ำมันหน่อยๆมันได้
พืช ได้หน่อย สีสวย สีสวย
โอ้ยที่เขาทำขายอะเขาเทน้ำมันไปเป็นข้วดอะโอ้ยเห็นแล้วแบบ
อุ ยนั่นเขาใส่
อ๋อถึงว่า
อุ้ยเขาใส่
ให้มันลอยหน้าเยอะๆไง
สิพอเสร็จแล้ว อืม
เราถึงมัน
ก็ไม่
เหมือนมันกะทิ
เขาไม่ได้ผัดกะทิหรอก
ไม่น่ากินได้อย่างนั้นเรา
เขาไม่ใช้เวลา
เขาไม่ได้ผัดนานนี้หรอก
เขาไม่ใช้เวลาใช่
ไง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 เนี่ยเห็นไหมของของเยอะของเยอะที่เนี่ย
ของเยอะ
เนี่ย
อะไร
ปิดฝา
โอ้
ของเยอะ
เลย
วันๆเรานึกภาพวันๆโต๊ะ
คนหน่อยไหมครับโต๊ะ
โต๊ะก็เข้าออกครัวทั้งวันแน่เพราะหมดมื้อนี้ไปออกมื้อนั้นเพราะมันทำ
ไม่ใช่
ทำเองทำคนเดียว
ข้าวหมูยัง
ทำตั้งแต่ต้นอะ
ด้วย
กับข้าวกำลังทำแล้ว
คนแล้วก็คลุกหน่อย
จริงๆพูดถึงวิถีคนไทยโบราณก็เป็นอย่างนี้
ใช่
คนแบบนะแม่บ้านก็เข้าครัวกันทั้งวันนะเดี๋ยวเลี้ยง
แต่ก่อนทำกับข้าวในครัว
อืม
ค่ะ
มีเตาอยู่ในครัว
ค่ะ แต่ตรงนี้มันสะดวกดีเนาะมัน
อืม น่ากิน
พอเวลามา
โล่ง
น่ากินมาก
ทำขนมทำอะไรไม่ไหวยืนแล้วนั่งเก้าอี้ทำตรงนี้แหละ
เอ่อตรงนี้มันสบายดีค่ะ
โต๊ะปิดฝาไหมคะ
ผิดจับผิด
อ่ะปิดฝาไว้สักครู่
ไม่ไม่มันใส่เสร็จแล้ว
ละเอียด
อืมอืมหอมจัดเลยหอมจัดพอใส่ไก่ไปแล้วมันหอม
เออ
ขึ้นอีกกว่าตอนที่เราผัดกะทินะ
ถ้าตัวจับที่มันได้กลิ่นแล้วก็
กินกินไก่กินไก่
กลิ่นหอมทะลุจอไหมเนี่ย
ไม่ไม่รู้
หอมมากเออเพราะว่ากลิ่นไก่เขาออกมาด้วยนะคะโต๊ะ
ไม่ได้ได้กลิ่นแล้วมัน
กินไก่
มันหอม
แกงมันสุกก่อนไก่ก่อนข้าว
เมื่อกี้มันหอมแบบแค่เครื่องเทศเนี่ยตอนเนี้ยมันมีแบบเหมือนเนื้อสัตว์ตอนนี้เราใส่ปรุงรสด้วยน้ำปลา
ไม่ชอบกินแกงหมูเลย
นี่คือโต๊ะทำจนรู้แล้วอะว่าจะขนาดไหนโอ้ใส่เยอะเหมือนกันนะ
เราต้องใส่น้ำใส่
อ๋อ
ใส่กะทิอีกเทียบ
ใส่ละถังขยะ
อะไรนะ
ถังขยะ
ขยะ
ข้างหลังโต๊ะข้างหลังโต๊ะ
อุ้ย
ก็ใส่เขาอ่ะ
ไหนไหน
ปลูกเอง
อุ้ยนี่อะไรคะเนี่ยมันหน้าตาคล้ายกะเหรี่ยงเนอะแต่ว่ามันเป็นกะเหรี่ยงยักษ์
อย่าคิดว่าอย่าคิดว่าเป็นตะลิง
ไม่รู้ ซื้อเขามาปลูก
อ๋อ
ไปปลูกเม็ดเล็กแต่มันกลายเป็นเม็ดใหญ่
โต๊ะเล็กไปไหมคะ
อ๋อผ่าสองก็พอมั้ง
กลางวัน
อ๋อผ่าสองเลยหนึ่งว่าแล้วจะน่าจะเล็กไป
หอมหอมไก่ลน
อืม
พี่พาวีสู้
ราดเออใส่กล้วยลงไปเลย
ที่มันจะไม่
มาเลยแหละมา
ๆยิ่งกว่าไก่
ตัวยิ่งกว่าไก่
ใครจะได้กินแล้วนะคะทุกคน เหลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตักตักข้าวรอได้ไหม
การเริ่มกินน้ำลายอ่ะ
ตักข้าวรอ
โอ้ยน่ากินมาก
ฮัลโหลข้าวยังไม่เดือดเลย
อันนี้ อันนั้นมันมีผันป่ะโต๊ะ
ไม่เป็นไรของหนูพูดเล่น
ฮะ
ผสมค่ะอ๋อเปล่า
ไอ้นี่เป็นไก่เป็นไก่
ขาไก่ มันเป็นไก่บ้านขามันจะดำ
โอ้ตีนดำไก่ตีนดำ
เออใช่ใช่เพราะว่าแกงเนี้ยมันถ้าเกิดมันมีพวกนั้นแก้มนิดนึงเนาะ
พวกปลาเค็มอะไรก็ได้
เออ
แก้มกับปลาเค็ม
เออกินแก้มกับพวกแกงอะ มันจะ
อืม
แกงส้มแกง
ก็เนี่ยปลาโอก็บ้านเนี้ยแหละ
พอใส่ใบนี้ต้องชิมอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยววันไหน มาทำมาทำปลาโอทำมา
อ๋อ ไม่ใช่จะให้โดนรสชาติได้หรอก
อ้าวปิดไฟแล้วนะคะ เพราะว่าใส่ผักนี่แล้ว
เพราะว่าว่าอยู่ว่าว่าไอ้นั่นไม่โดนไฟ
เดี๋ยวต้องชิมอีกอันนึงเพราะยังไม่ได้ใส่หัวกะทิ
อ่า
ลืมเลย
คือถ้าไอ้นั่นเราก็ต้องใส่หัวกะทิก่อนแล้วก็ใส่โหระพา
เพราะว่ามันจะ
มันจะเข้มข้นกว่านี้
ทีหลังเนาะ
ใช
ลืม
่
แต่ถ้าเกิดเราลืมก็ไม่เป็นไร
ตื่นเต้น
เรา
เฮ้ย เดี๋ยวมันก็จะอร่อยกว่าเดิม
ด้วยความ
เพราะว่ามันอร่อยมากจน
อีกดิ
เราเขาเรียกว่าอะไรนะ
ขนาดจะ แสดงว่ามันจะอร่อยขึ้นเด้
ชิมใหม่เลย ชิมใหม่
ทำอะไรมันต้องง่าย
มันมัน ทำยากคือทำไม่เป็น
อืม
เนี่ยอยากให้อาจารย์เขาที่ชิมด้วย
นี่ไงมันมีมันมีความ
ข้นขึ้นมานี่หน่อย
ข้นขึ้น มันจะต้องนัวกว่าเดิม
อาจารย์นะบอกว่าคนเปิดหลักสูตรการปั้นหินเทียมน้ำตก หินเทียมตอไม้เทียม ต้นไม้เทียมเลียนแบบธรรมชาติที่แท้
นะคะโต๊ะ
ให้ขี้ตามันสร้างมาเองอ่ะ
one two
โอ้โหกะว่าจะ
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่กะจะดูตอนนี้แหละ โอ้โห นี่มัน
เมนูทำยากไหม
เหมือนเหมือนทำปลาดุกฟูเลยฟูมาก
มันเหมือนเขาไปเอาจากอันนู้นนะคะพี่ปุ๊ก
นี่คือความดีใจ
อันนี้พี่ปุ๊กว้าว
เลยกินกันเลยตามสบายเลย
ภาพนิ่งหน่อยได้ไหม
เราต้องมานั่งด้วย
ภาพภาพนิ่งก่อน ตอนนี้อะค่ะก็
เอออืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะโต๊ะตา
น่ากินมากเลย ใช่
ต้องขอบคุณมากเลย
ค่ะขอบคุณโต๊ะมาก ๆ เลยค่ะทำให้เรากิน
อันนี้ก็คือเป็นแกง
ได้
โต๊ะแกงกินบ่อย
กล้วยดิบใช่ไหมคะ แกงกล้วยดิบของเรา
ไก่บ้านเขาเรียกอะไรนะโต๊ะอันเนี้ยแกงกล้วยดิบไก่บ้าน
อื
ใช่ไหมคะ
ม
ก็เหมือนทำหลุน
มาเอนะเขามาอยู่เนี่ยเขาไม่เคยกินเลยนะมาเอกินโอ้โหคลุกข้าวกิน
อืม
เมื่อเออยู่ดีก็แบบ
อร่อยอร่อย อืมหนุดเหนียว
โชคดีจังเลยอยู่ใกล้โต๊ะอ่ะ
อืมอร่อยมากเลยค่ะโต๊ะ
ฟังฟังฟังโต๊ะเนี่ย
เนื้อมันมัน
ประจ
อืมมันไม่ได้มันเลี่ยนอะพี่ปุ๊ก
ใช่
มันไม่ได้มันแบบเลี่ยนๆอะ
ำอืม
แล้วก็กล้วยอะ
เคยไม่
มันดีงามมากเลยกล้วยอะ
ไม่กล้วยมันไม่เหนียวกล้วยมันอ่อน
อร่อย
หมดแล้วก็ไปครึ่งหนึ่งก็ได้ซาเบียแล้วก็เอาไปแช่เย็นบ้าง
อืมพี่ปุ๊ก ถ้าเกิดทุกอย่างมันอยู่ในคำคำเดียวกันนะ
จริงเหรอ
มีไข่เจียวที่มันร้อนๆอร่อยมากเลยค่ะโต๊ะ
ราด
ทำกินบ่อยลูกเขยชอบกินเวลานั้นแล้วก็ชอบไปหากล้วยมา
อืม
อืม
แล้วก็
เฮ้ยไปซีเขาก็อร่อยนะ
มาแกง
อร่อยไปหมดแล้วหิว มากปะเนี่ย
เฮ้ยแต่อร่อยจริง
เออ
อร่อย
เนี่ยคลุกปลาอินทรีกับข้าวเลยเนี่ย
ตั้ง
แล้วก็กิน
นั่นแหละแล้วขึ้นไปแช่ไว้บนบ้านบอกข้างล่างตู้เต็ม
เนี่ย อืม
ไปแช่ด้านบนเลยอ่ะ
สงสารพี่
พี่พี่ปัดน้ำน้ำลายไหลแล้วป่ะคะ
เออ ใช่พี่ปุ๊กป้อนสักคำหนึ่งอะ
พอเลยเหรอ
ก่อน ก่อน
ความแบบว่านะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่ายทำไม่เสร็จ
นี่เราคลุกปลาเค็มกับข้าวแล้วเราก็กิน
เออ อร่อยพี่
นัวมาก
อืมใช่คุณจะว่ามันนัวจริงๆนะ
อื้อหืออร่อยมาก อร่อยมาก
เวลามีไข่เจียวโอ้โหคือว่าหนูกราบ ขอบคุณมากเลยค่ะ
บอกว่า
อาหารอร่อยมาก
ป้าก็ทำกินบ่อย กินจน
อร่อย
เป็นอาชีพแล้ว
ข้าวหล่น
เอาเข้าให้เลยก็ได้
เออข้าวข้าว
ลงสำรับแล้วนะคะ
ว้าว
กินกันเลย